อันนี้ รอ เข้า T E กดดาวน์โหลด ตรงนี้ กดดาวน์โหลด รอ เสร็จแล้วก็กดซ้ำเพื่อเล่น แล้วก็ออก ก็กดตรง Play
เออบอลไม่ปรับ
ก็เข้า
เดี๋ยวบอก
แล้วก็เล่น
เขาจะได้รู้ เวลาเขาชี้แล้วมันก็จะเป็นปุ่ม เขาชี้ไงก็เป็นปุ่มแล้วค่ะ ดี ปรับแบบ มันจะได้รู้ โยนเสียงดังไป
มอเตอร์ นี่ได้แล้ว โอ้ VP เข้าลองดูสิ ลองดูสิ ได้ไหม
ฮะ
นี่ เสร็จแล้ว รอโหลด รอโหลด รอโหลดก่อน เฮ้ย เห็นนก นก เห็นนกแวบๆ ไม่ใช่แล้วล่ะ เป็นค้างคาว โอ้โห แอปเปิ้ล โอ้โห ชุดเกราะ ใช่ปะเนี่ย เดอะสลาม เดอะสลาม
เดี๋ยวเจอแผลของ
โอ้ เปลี่ยน ดาบ ชุดเกราะ สโนว์ โอ้โห สโนว์เป็นหัวครีปเปอร์ เมื่อกี้สโนว์เป็นหัวครีปเปอร์ด้วย เห็นยัง เห็นยัง
ได้
อ้าว เลื่อนไม่ได้
นี่ไง
เรื่องใหม่ ก็ไดมอนด์เนาะ นี่คือสโนว์ นี่ โอเค จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย